นี่เลยนี่เลยนี่เลยอันนี้มานี่มาสุขสันต์วันเกิดครับนะฮะ
อธิษฐาน
ดอกรักด้วยสุรนี่ด้วยแล้วก็พี่เชษด้วย
ขอให้พี่ดอกกับตรงนี้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยกัน
พี่เชษด้วย
สุเทพด้วยใช่ไหม
อ่า
พี่ดอกละ พี่ดอกแก
ไม่ดับไม่ดับหรอกไม่ดับหรอก
ดับดับ ดับดับ
ต้องเป่าบ่อยๆต้องเป่าบ่อย
ไม่ดับไม่ดับเจ๊
ไงอ่ะ
ๆชอบชอบชอบใจชอบใจ
เดี๋ยวดึงออกดึงออก ดึงออก กระดอกเขาเทียนแบบไม่
นี่ไงดับเลย ขอบคุณค่ะ
รถ
กระดอกเขาแบบไม่ดับมา
เป็นลม
อ๋อแล้วจะเป็นลม
ไม่ต้องเขาแบบไม่ดับมา
ครับผม โชคดีมีชัยค่ะโชคดีมีชัยค่ะ
ต้องเอาออกเดี๋ยวมันไม่ดับ
ดับแล้วดับแล้ว
ดับแล้ว กินไม่ได้กินเป่าหมด
ขึ้นอีกเนี่ยขึ้นอีก
ถึงกันเลยล่ะ
ดอกเขามาแบบไม่ดับ
โอเคขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวไปตลาดนัดก่อนค่ะ